ลองเทดูก่อน นี่ โอ้โหตัวไซส์ดีว่ะ โอเคเรามาดูหลังที่สองกัน รืบมาโอ้โหนี่ก็พอๆกันครับหลังนี้พอๆกับหลังแรกเลยเราจบเทแล้วครับ หลังนี้เยอะครับทุกคนดูครับโอ้โห มีปลาดูดมาด้วยตัวหนึ่ง สองตัวปลาดูดโอ้โหปลากดก็เยอะครับ โอ้โหดูครับทุกคน โอ้โหหลังนี้ครับ หลังนี้โคตรเยอะโอ้โหตัวดีๆด้วยนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูหลังที่สี่กัน โอ้หลังนี้ก็เยอะแล้วพี่จวบบอกเดี๋ยวนะนี่ ปลากดล้วนๆนะครับหลังนี้ โอ้โห ดูครับทุกคน มันยัง ปลากดล้วนๆครับทุกคนเต็มกระมังครับวันนี้ดู โอ้โห สวัสดีครับพบกับผมช่องบอยเกาะแก้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา ดักปลากดนะครับทุกคนมาดักปลากดเหมือนทุกๆ ครั้งที่หากันนะเพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูที่น้ำหลากหรือน้ำเริ่มมานะครับก็มาเหมือนเช่นเคยครับนี่ มากับทิศจวบสองคนครับนี่ดูทิศจวบกำลังเตรียมตุ้มอยู่นะนี่ ก็วันนี้เอามาสี่หลังนะครับทุกคน นี่ เอามาสี่หลังก็เดี๋ยว
วันหยุดมีเวลาเยอะหน่อย
ทิศจวบบอกว่าวันช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดพอจะมีเวลาดักกันอยู่ก็เดี๋ยวเนี่ยลักษณะหมายครับที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นฝายแบบลักษณะฝายน้ำล้นนี้เลยนะครับทุกคน
ซ้ำ
มาซ้ำเก่าเมื่อวานนะครับมานี่ที่จบมา ดักตรงนี้ไปแล้วหลังนึงกับผมนะครับก็สองหลังล่อไป10 โลที่จบเนาะเมื่อวานเนี่ยครับสองหลัง10 โลวันนี้ก็เลยจะมาซ้ำที่เดิมก่อนแล้วก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับก็เลยเอาตุ้มมาเพิ่มอีกเป็น4หลังนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมมาดูนะครับบรรยากาศในการ ดักตุ้มของผมสองคนแล้วก็เดี๋ยวผมต้องลงไปช่วยที่จบขุดด้วยนะครับวันนี้มันจะได้เร็วๆครับแล้วก็เป็นการเรียนไปด้วยนะครับว่าที่จบแกขุดยังไงแล้วก็ฝังตุ้มยังไงลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมมาดักกับที่จบแล้วตรงนี้หลังนึงนะครับ ติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมไปช่วยแกขุดก่อน
กินอยู่เลยอะ
เหรอ ลืมเลยเหรอ โอเค โอเคครับทุกคนก็คือเมื่อกี้นะครับผมก็ลงไปช่วยที่จบขุดดูนะครับ แล้วก็ลองไปแบบเรียนรู้ทั้งหมดเลยว่าแกทำยังไงทุกขั้นตอนเลยนะครับนี่ ก็ จะได้เวลาผมไปทำเองเวลาหมดรุ่นไปผมก็จะได้แบบทำเป็นครับ เดี๋ยวตามต่อก็ยังเหลืออีก13หลังนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับแต่ละหลังลักษณะหมายจะเป็นยังไงครับอันนี้หลังแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นฝายน้ำล้นนี้เลย ดักหลังฝายเลยนะครับ ก็คือทำเลก็ควรที่จะเลือกให้มันเป็นแบบดินที่มันเป็นแบบดินราบๆนะครับเดี๋ยวเพิ่งจะที่โจบอกว่าถ้าเกิดดินมันชันแล้วเนี่ย มันชันเกินไปปลามก็จะค่อยเข้านะครับนี่ทุกคน อันนี้ลักษณะหมายเรานะก็จะเป็นอย่างนี้น้ำมันเป็นน้ำหมายฝนเพิ่งตกมาแล้วมันก็หลากมานะครับเนี่ย น้ำจะเป็นสีขุ่นๆอย่างนี้เลย
น้ำนิ่งๆก็ดีดักน้ำนิ่งๆเนาะ
เหรอ
อย่าให้น้ำไหลน้ำไหลด้วย
ที่โจบอกว่าน้ำนิ่งน้ำนิ่งๆยิ่งดีเลยครับ
เนี่ยน้ำนิ่งๆเนี้ย
น้ำนิ่งๆเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเกิดแบบน้ำไหลๆปลามก็จะมารอเดียวที่โจ
น้ำไม่ไหลแล้วมันเนี่ยน้ำไหลเงี้ยจะหาดักที่น้ำมันวนๆนะ
อ๋อหลักให้ที่น้ำมันวน
เหยื่อมันถึงจะไม่ ทางมันถึงจะไม่ไอ้นี่
แคปก็เดี๋ยวตามมาต่อแล้วผมจะถ่ายให้ดู บรรยากาศเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อธิบายไปนะครับ ถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวที่โจบอกว่าเดี๋ยวแกจะ ปั้นบนบกให้ดูนะพอดีพวกผมก็มากันมันก็จะมืดจะค่ำกันนะครับบางทีก็ไม่ค่อยจะมีเวลากันเท่าไหร่รีบมาแล้วก็รีบทำแล้วก็รีบไปนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะให้ที่จบปั้นให้ดูนะว่าปั้นบนบกของแกปั้นยังไงครับเพราะว่าแต่ละพื้นแต่ละที่แต่ละสูตรของแต่ละคนมันก็จะปั้นไม่เหมือนกันนะครับ ไปเดี๋ยวติดตามมาต่อนะครับ ก็โอเคครับตอนนี้หลังที่4แล้วทุกคน นี่ ก็ลักษณะหมายเนี่ยเราก็จะมาตามหมายน้ำล้นอย่างเงี้ย แต่หมายนี้ก็จะรกๆหน่อยน้ำก็จะโตนนะน้ำก็จะเป็นสีเดียวกัน นี่ครับที่จบเราไปขุดละ ตอนนี้น่าจะ ดินขุดน่าจะดินขุดง่ายหน่อย ก็โอเค ก็รอติดตามชมกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะหลังนี้คงไม่ได้ถ่ายนะเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนใส่เหยื่ออีกทีหนึ่ง โอเคครับ ก็โอเคครับมาถึงขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ ผสมเหยื่อครับนี่จะผสมเหยื่อละ เหยื่อหลักๆก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับก็จะมีโครงไก่บดนะครับ โครงไก่บดแล้วก็ เป็น หอยเชอรี่นะครับข้างล่างนี้จะเป็นหอยเชอรี่ แค่ผสมหอยเชอรี่ไปละกับ โครงไก่บดนะครับแล้วก็จะมีหัวอาหารไก่น้อยนะครับหัวอาหารไก่น้อย ใส่ลงไป ผสมกันให้มันเหนียวๆครับ อัตราใส่ก็เฉลี่ยก็หนึ่งหลังก็ประมาณ หลังละ1 กิโลนะครับ ประมาณนั้น ที่อื่นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สูตรของแต่ละที่ครับไม่เหมือนกัน
มดแดงมันก็ดีแต่มันไม่มีกิน
ฮะ
มดแดงมันไม่มีกิน
พี่เจ้าบอกว่าบางที่เขาก็ใส่มดแดงมดแดงมันก็ดีครับแต่ว่ากลิ่นบางทีมันก็อาจจะไม่แรงเท่ากับไอ้ของพวกนี้นะครับพวกนี้ก็จะมีมันก็จะคาวครับพวกโครงไก่บดพวกหอยเชอรี่พวกนี้ นี่ครับแล้วก็ หัวอาหารไก่น้อยนะครับนี่ใส่ไป
4 โล
ไอ้ต้นทุนก็ไอ้โครงไก่4 โล
4 อยู่บ้านอีกโลนึง
4 โล อยู่ว่าอีกโลนึงโครงไก่เหรอตีซะ5 โลนะครับโครงไก่วันนี้5 โลแล้วก็หัวอาหาร
3
3 โลหัวอาหารไก่น้อย3 โลนะครับ
ใส่เชอรี่อีก2
หอยเชอรี่อีก2 โล ประมาณนี้นะครับคร่าวๆอาหาร
10 โลพอดี มันจะดักได้5 ลูกเลยแบบนี้
เหรอ อ๋อประมาณ10 โลพอดีที่จวบบอกก็ราคาก็ โครงไก่บดก็ประมาณโลละ40นะครับแล้วก็หัวอาหารไก่น้อยโลละ60เนาะ
โลละ20
โลละ20โทษทีครับ หัวอาหารไก่น้อยโลละ20แต่ตอนนี้คือเห็นร้านบอกเมื่อเช้าบอกจะขึ้นราคาแล้วนะ
ราคาก็ไม่ไหว
ใช่
เลิกดัก
<laughs> บอกขึ้นราคาเลิกดัก ไม่คุ้มใช่ไหม
สู้ไม่ไหว
ก็ต้นทุนวันนี้ก็อย่างน้อยก็มี200แล้วนะครับทุกคน เนี่ยแกก็จะปั้นให้เป็นก้อนๆอย่างนี้ฮะแล้วก็เอาไปใส่ในตุ้มนะครับนี่ลักษณะเหยื่อจะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน นี่ครับเหยื่อ เห็นไหม ก็โอเคครับตอนนี้พวกเราก็ใส่เหยื่อมาจนถึงหลังสุดท้ายแล้วไอ้หลังเขาเรียกอะไรล่ะ ตอนนี้เราลงหลังนี้เป็นหลังแรกนะครับแต่ว่าเราใส่เหยื่อแล้วจะใส่ย้อนกลับมาตั้งแต่หลังที่สี่ครับย้อนกลับมานี่จะเป็นหลังสุดท้ายละนะครับเราใส่ใกล้ๆให้ดูอีกทีนึงเสียงน้ำจะดังหน่อยนะครับทุกคน นี่ เห็นไหมพี่จับไปจะปั้นกันก้อนอย่างนี้นะ ก้อน แล้วแกก็ใส่ลงไป ใส่ไป แกก็ตีน้ำข้าวนะครับทิ้งเหยื่อลงไปก่อนนะครับแล้วก็ตีน้ำมันตุ้มเนี่ยครับ ให้น้ำมันมาก็ตีน้ำข้าวออก ก็เหลือไว้นิดนึงนะครับนี่เหลือไว้นิดนึง เดี๋ยวเหลือไว้ประมาณนี้ครับเหลือไว้ก็เหลือไว้นิดนึงครับเหลือไว้สำหรับล่อหน้างานะครับล่อหน้าตุ้มเรา ล่อข้างหน้าใส่ให้มัน เดี๋ยวแกก็จะดำลงไปใส่ ก็อันนี้ครับทุกคนคือจวบกำลังจะไปล่อหน้างานนะครับแกก็พูดพวกเขาไปแล้ว แกก็ดำลงไป ใส่ตรง
แฟนมันเริ่มแฟน
แฟนแล้วเหรอ ปลามาวน ใส่ตรงหน้างานนะครับจวบบอกว่าเหมือนมีปลามาวนๆแล้วนะครับ แกตอนนี้ที่จบแกดำลงไป ล่อหน้างานนะครับล่อหน้างานของเรา ไหนหน่อย ก็เรียบร้อยครับทุกคนวันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับใส่เหยื่อแล้วก็ดักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เอามาวันนี้เรามาหมด4หลังครับเมื่อวานเนี่ยเรามา2หลังแล้วก็ปลาเข้าค่อนข้างดีเลยครับ2หลังก็ได้ประมาณ10โลก็ยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวผมจะมายางกันที่จบอีกทีนึงแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะว่าจะมีปลากดเข้าอีกไหมเพราะซ้ำที่เดิม2หลังนะครับแล้วก็ดักที่ใหม่อีก2หลังอีก2หลังนะครับก็เราติดตามชมกันดูนะครับ ไปพรุ่งนี้เช้าเจอกัน โอเคครับสวัสดีครับเช้านี้ที่ลพบุรีนะครับทุกคน มาเก็บตุ้มครับตุ้มดักปลากดกับที่จวบนะครับก็เมื่อวานเราใส่ไว้4หลังนะครับก็โอเคหลังนี้เป็นหลังแรกนะครับเราจะมาเก็บกันโอ้โหดู <laughs> ต้องลุยน้ำมาทุกคนน้ำขังในทุ่งนานะครับนี่ไปเดี๋ยวไปดูนะครับหลังแรกว่า จะเป็นยังไงจะมีปลาเข้าไหม เพราะเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เรามา4หลังเลยนะครับ โอเค ที่จบลงไปแล้วนะครับทุกคน ดูว่าจะเป็นยังไง ที่จบไปสำรวจดูแล้วครับทุกคน
น่าจะเข้าอยู่
ที่จบ บอกว่าน่าจะเข้าอยู่ครับหลังนี้
น่าจะเข้าอยู่มาเล่น
มีหอยเล่นปะ
เนี่ยมันเหลือ
เลือปลามัน
ว่าปลามันขึ้นเบิดว่ะ
ขึ้นหมดเหรอ
เหนียวมันเหลือ
ลองดูนะครับทุกคน
โอ้แต่ก็เข้าอยู่หรอวะ
เข้าปะ เยอะ
พอได้อยู่
โอ้ยจะบอกพอได้ครับโอเคหลังแรกแล้วก็ เฮ้ยได้อยู่น่าจะเข้าอยู่แหละ น่ะ โอ้โหดูทุกคนฟังเสียงครับ
โอ้โห
ฟังเสียงนี่เจะบอกโอ้โหแล้วคือยกให้มันแตกอย่างนี้เลยนะทุกคนมันถึงจะแบบ โอ้โห
โอ้โหไปเอาแปลงมา
ระวังมือนะระวังมือเงี้ยก่อนนะ จะไปล้างบ้านเอา
พอได้อยู่
พอได้อยู่ หลังแรกโอเคครับทุกคน ถือว่าผ่านครับหลังแรก แต่เป็นหลังสุดท้ายที่เราดักกันเมื่อวานนี้นะ นี่ครับทุกคนลักษณะหมายก็ จะเป็นฝายน้ำล้นอย่างนี้นะ ผมเมื่อกี้ตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยปลาอะไรขึ้นลูกขึ้นใหญ่มากเลย
ปลาสวายพวกสวายเนี่ย
พวกสวายเนาะ ดูดิทุกคน กดล้วนป่ะ
กดรถ
กดล้วนครับเอาละทุกคนหลังแรกถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปตามหลังที่2กันต่อ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงหลังที่2แล้วที่เราจะมาเก็บกู้กันจะเป็นไง
หน้างาไข่กันเลยว่ะ
เหรอ ไอ้จะบอกหน้างานเละเหมือนกันนะครับก็คือเหมือนแบบประมาณว่าหน้างานที่เราปั้นไว้มีปลาเข้านะครับทุกคน เป็นไง
พอได้อยู่
พอได้ที่จะบอกพอได้โอเคนี่ทุกคน มีเสียงครับ เท่ากับหลังแรกวะ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ว่าเท่าไหร่อะ
โอ้โห
โอเคที่จะบอกหลังนี้พอได้ครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่
เท่าไหร่วะ
โล2 โลน่าจะได้นะ
ฮะ
โล2 โลน่าจะได้
บัวเท่าไหร่วะ หลังที่บัวเท่าไหร่วะ
หลังนี้ก็น่าเข้านะพูดถึงอะเนาะ
น่าเข้านะน่าเข้าหลังนี้บัวเข้า
โอเคครับเดี๋ยวไปเก็บหลังต่อไปกันต่อ
เข้าบัวพอนะ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงหลังที่3กันทุกคน ที่จบลงไปแล้ว คือหลังนี้ครับเราเมื่อวานเรามาดักไปแล้วรอบหนึ่งครับที่จบบอกว่าเหมือนปลามันยังจะเหลืออยู่แล้วเพราะมันเข้าดีเมื่อวานแต่ว่าปลาดูดก็จะเข้าเยอะครับแกก็เลยมาลองซ้ำอีก ซ้ำที่เดิมเลยนะครับทุกคนนี่ เพิ่งดักไปเมื่อวานครับอันนี้แกก็มาซ้ำที่เดิมอยู่ ดูดิว่าจะมีปลาไหม เป็นไง
หน้างาพังหมดเลยวะ
ฮะ
หน้างาพังหมดเลย
โอ้
แต่ลุ่มเลย
เหรอ ที่จบบอกหน้างาพังหมดเลยปลาดูดหรือเปล่าวะ เมื่อวานครับหลัง
น่าจะเข้าหมดแล้วแหละ
เมื่อวานครับหลังเนี้ยได้ปลาซ็อกเกอร์ครับปลาดูดไปโอ้โหน่าจะเป็น10 ตัวครับหลังเดียวทุกคนโอ้โห แต่บอกแล้วที่จบบอกว่าตรงเนี้ยปลาน่าจะ ยังน่าจะเหลืออยู่เดี๋ยวลองรอดูแกยกดูครับ
หน้าเข้าอยู่นะแปดลุ่มเลยหน้างาพังหมดเลย
เหรอ โอ้โห ข้างหลังต้องปั้นได้ดีว่ะเหมือนกันแม่งมันล้มหน้างา
เข้าหมดแล้วแหละหน้างาพังหมดแล้ว
มีชนยัง
ฮะ
มีชนไหนวะ
โอ้
โอ้โหดูดิ เจ้า <laughs> จบร้องโห่แล้วครับไม่พลาดแน่ๆถ้าเกิดร้องโห่อ่ะ โอ้ยทุกคน
ใกล้
หลังนี้เรา ดักไปแล้วนะครับ
ฟังเสียงฟังเสียง
จะฟังเสียงครับ โอ้โหนี่5 โลถึงปะ
เข้าเมื่อวาน
เหรอแต่ต้องมาดูก่อนอีกทีว่าจะเป็นปลาอะไรบ้าง
ปลาดุกน่าจะหมดแล้วแหละ
เหรอ เมื่อวานปลาดุกเข้าไป10 ตัวแล้วทุกคน โอ้โห
ครับ
คักเลยหลังนี้ ไม่พลาดครับทุกคนโอ้โหไปเดี๋ยวไปตามต่อที่บ้านครับก็เหลืออีกหลังนึงครับที่เราต้องไปเก็บ อันนี้ทุกคนขนาดเราดักไปแล้วนะเมื่อวานนะมันยังเข้าอีกครับทุกคนดูโอ้ โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็มาเจอหลังมาเก็บหลังที่4ครับหลังสุดท้ายของวันนี้นะครับ หลังจากที่3หลังไปก็เข้าดีๆอยู่2หลังครับแล้วก็อีกหลังนึงไม่ค่อยเข้า หน้างานเป็นไง ที่จบอันดับแรกก็จะไปลุ้นหน้างานก่อนนะครับว่า
เปลี่ยนลืมเลยนะ
เหรอ
แต่หน้างาบ่เท่าไหร่วะ ดินแข็งมั้ง
เพราะว่าเมื่อวานนะครับหลังเนี่ยเรา สองหลังนะคือหลังที่แล้วกับหลังเนี้ยเราดักไปแล้วเมื่อวาน ก็
เมื่อวานนี่ก็เข้าไม่เท่าไหร่
ที่จบก็คิดว่าปลามัน
ประมาณ2-3 โลเมื่อวาน
น่าจะเหลืออยู่ หลังนี้ได้ประมาณ3 โลนะเมื่อวานเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาลองดู ว่าจะมีปลาเข้าอีกไหม เอาละครับที่จบยกแล้วทุกคน เฮ้ยพอได้อยู่นะ เป็นไง
เข้าอยู่พอได้อยู่
เข้าอยู่พอได้อยู่
ไม่รู้หลัง
โอเคครับหลังนี้ก็พอได้อยู่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมที่บ้านอีกทีนึงนะครับ ก็โอเคครับตอนนี้เราเก็บตุ้ม ครบ4หลังแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวยังไงเราไปดูที่บ้านกันต่อครับ เพื่อจะไปเช็คดู
ดักสู้สองหลังไม่ได้
มา เราช่วยที่จะ ไปปะ ก็เดี๋ยวไปตามมาต่อที่บ้านนะครับว่า
เข้าสองไม่เข้าสอง
ที่โจบอกว่าเข้าดีๆ
มีดลองเตะมีด
เข้าที่โจบอกว่าเข้าดีๆ2หลังนะครับ แล้วก็อีก2หลังไม่ค่อยเข้านะครับ ก็เดี๋ยวไปเทดูที่บ้านนะครับ แล้วก็จะชั่งดูนะว่าจะได้ทั้งหมดกี่โลนะครับทุกคนไป
มึงน้ำกำลังใหม่บ่
น้ำมันหลากมา
แต่โตใหญ่ดีนะป่า
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูหลังแรกกันทุกคนว่าหลังนี้ไม่ค่อยเข้านะพี่โจบอก ลองเทดูก่อน นี่ โอ้โหตัวไซส์ดีว่ะ นี่ครับพอได้ครับหลังแรก ก็ประมาณโลกว่าได้จะได้ครับตัวนี้ นี่ครับผลไซส์ปลากด ไซส์สวยๆเลย เดี๋ยว ดูหลังต่อไปกัน โอเคครับเรามาดูหลังที่2กัน รึบมาโอ้โหนี่ก็พอๆกันครับหลังนี้พอๆกันหลังแรกเลย นี่ครับมีปลาขยงเข้ามา นิดหน่อย โอ้โหนี่ครับทุกคน กดไซส์ดีๆ โอเคครับเรามาดูหลังที่3กัน <laughs> เอาละจบเทแล้วครับหลังนี้เยอะครับทุกคนดูครับโอ้โหมีปลาดูดมาด้วยตัวหนึ่ง2ตัวปลาดูดโอ้โหปลากดก็เยอะครับ โอ้โหดูครับทุกคน โอ้โหหลังนี้ครับ หลังนี้โคตรเยอะโอ้โหตัวดีๆด้วยนะ โอ้ยครับหลังที่3ครับหลังนี้ เป็นไงครับทุกคน บอกแล้วอย่างเยอะครับหลังที่3โอ้โห
มีปลากระแยงเลย
ปลาขยงครับนี่ก็จะมีปลานี่ครับปลาดูดแล้วตัวนี้ครับตัวร้ายเลยมา เข้าตุ้มนะครับแล้วก็ มีปลาขยงมีปลากด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังสุดท้ายกัน โอเคครับเดี๋ยวมาดูหลังที่4กัน โอ้หลังนี้ก็เยอะแล้วพี่โจบอกเดี๋ยวนะนี่ ปลากดล้วนๆนะครับหลังนี้ โอ้โห ดูครับทุกคน หมดยัง
ยังไม่หมดหรอกเทไม่ออก
ไม่หมดครับ
เงี่ยงมันกลางนะ
ปลากดล้วนๆครับทุกคนเต็มกระมังครับวันนี้ดู โอ้โห อันนี้เปลือกหอยเชอรี่นี่คือเราเป็นเหยื่อนะครับ จะสังเกตว่าจะมีเปลือกหอยเหลืออยู่ ดูทุกคนไซส์ดีๆเลย ปลา นี่ครับ
โอ้โหมันกลางเงี้ยงบ่เฮ้ย
ฮะ
มันกลางเงี้ยงอย่างนี้ มีวองโท
โอเคครับวันนี้ ปลารวมครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนดูโอ้โห สุดยอดเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะแยกกันที่จบแล้วเดี๋ยวชั่งรวมอีกทีนึงนะครับ
9 โล
โอเคครับตอนนี้เราชั่งตอนนี้ที่จบคัดไซส์แล้วอันนี้เท่าไหร่นะ
10
10 โลหักกระมังออกแล้วก็นู่นนี่นั่นอีกโลนึงก็ประมาณ9 โลอันนี้ไอ้กี่โล
3
อันนี้3 โลนะหักกระมังแล้วเหลือ3 โลปลารวมวันนี้ทั้งหมดนะครับประมาณ13 โลนะทุกคน
2
12 โล13 โลประมาณนี้ฮะโอ้โหดูทุกคน
เดี๋ยวคัดแน่นอน
เยอะมากครับ นี่ โอเค
อันนี้เดี๋ยวเวลาแห้งไปใส่ถุงใส่กระมัง